สวัสดีนะครับผม ก็พอดีนะครับลูกค้าโทรมาสั่งอีกแล้วนะครับสำหรับเครื่องยันม่านะครับ แต่พี่แกบอกว่าให้ใส่แคมกำลังไปด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะใส่แคมเบอร์1นะครับ ก็เดี๋ยวจะเริ่มรื้อเลยนะครับ เครื่องนี้นะครับ ถังน้ำมันใหม่เปลี่ยนใหม่นะครับถังนี้ไม่เอานะครับ ก็ ผมไม่ต้องติดให้ดูนะครับ ก็เดี๋ยวให้ช่างเขาเอาไปรื้อเลยดีกว่า จะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ แต่ถ้าใครสนใจนะครับอยากได้เครื่องยังไงก็ทักมาเบอร์นี้นะครับนี่นะครับ 0873127989 นะครับ ก็ โทรได้ตลอดนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตรื้อแป๊บนึงนะครับผม นะครับสำหรับเครื่องลูกค้านะครับ ที่สั่งไว้นะครับ ตัวนี้มีแคมนะครับแคมเดี๋ยวผมจะไปทำนะครับ ก็ตอนนี้ พ่นสีเรียบร้อยนะครับ ชุดเฟืองนะครับนี่ เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับนี่เฟือง balance นะครับ แล้วก็ฝาข้างนะครับ เปลี่ยนเป็นควงหน้านี่นะครับ แล้วก็ฝาสูบ ใหม่แท้นะครับ นี่นะครับ สปริงแต่งเรียบร้อยนะครับ ก็ พวกชุดอะไรก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว จะเริ่มประกอบไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ตอนนี้ก็เหลือปอกลูกแหวนนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้กลึงนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยว ต้องโทรหาลูกค้าอีกทีนึงก่อนนะครับว่าทำสีอะไรผมก็ลืมไปแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมโอเคนะครับ นะครับ ตอนนี้ก็ ใส่ข้อเหวี่ยงไปแล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ปอกลูกแหวนนี่นะครับ แล้วก็ชุดไล่ข้างตุ้มดามไล่เบาแล้วก็เบี้ยวนะครับ อันนี้เป็นแคมนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปเจียเก็บงานก่อนนะครับ อันนี้เพิ่งพอกเสร็จเรียบร้อยเจียเรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยว จะขออนุญาตประกอบเลยนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ตอนนี้ถังน้ำมัน นี่ครับพ่นสีแล้ว เดี๋ยวพาไปดูนะครับ
ได้มันต้องใส่อันที่หนึ่งเดียวอะ
นี่นะครับ เขียวเลมอนนะครับ
ไอ้แผ่นทองเก่าที่ใส่ด้านไหนก็ได้นะ
นี่นะครับ ก็จะเงาๆหน่อยนะครับ สีก็ประมาณนี้นะครับ นี่ถังใหม่นะครับ ถังใหม่ นี่ เงาๆเลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต ประกอบอีกแป๊บนึงนะครับผม นะครับ ก็อันนี้แคมนะครับ เก็บงานเรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็นแคมเก่านี่แหละนะครับ แคมตัวที่คู่เครื่องมานะครับ แล้วก็ <coughs> เฟืองนะครับ นี่นะครับเฟืองใหม่นะครับ เฟืองข้อนะครับ ก็ตัวนี้เปลี่ยนใหม่ทุกตัวนะครับพวกเฟืองนะครับ เพราะว่า ยันมานี่ มันชอบดังนะครับ แล้วก็ สภาพเครื่องที่ได้มามันก็พอได้เหมือนกันนะครับ ส่วนมากเราจะไปซื้อราคาที่สูงๆกว่านี้มันก็ไม่มีประโยชน์นะครับ เพราะว่า เรา เปลี่ยนใหม่หมดอยู่แล้วทั้งคันนะครับ แต่ขนาดเครื่องสภาพแบบนี้นะครับ มานี่ก็ราคาได้หมื่นขึ้นเลยนะครับนี่ เป็นหมื่นนะครับ ก็มาเปลี่ยนหมดระดับนี้ก็พอได้เลยนะครับเอาเรื่องเลยนะครับ อ่ะ โอเคนะครับอันนี้ชุดแหวน อันนี้แหวนผมจะปาดเพิ่มไปอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นตัวที่สองนะครับ นี่นะครับตัวที่สอง เนี่ยหลายคนเขาไม่ค่อยปาดกันนะครับส่วนมากนะครับแต่ผมปาดกันกินน้ำมันเครื่องไปนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่า จะเกินนะครับกินน้ำมันเครื่องนะครับดูร่องแหวน แหมกล้องไม่ซูมเลย เนี่ยนะครับ ดูนะครับ มันจะเอียงเข้าไปนะครับนี่45นี่นะครับ
ขับโง่ยันมาวะ
โอเค เดี๋ยวขออนุญาตประกอบอีกแป๊บหนึ่งตอนนี้กำลังหลบวาล์วลูกนะครับ นี่ อันนี้เป็นแคมหลบวาล์ว พอแล้วเรื่องนั้นน่ะ โอเคเสร็จก็เดี๋ยวประกอบเลยเนาะ นะครับตอนนี้ก็ปิดฝาข้างเรียบร้อยนะครับภายในก็เหมือนเดิมเนาะ ตอนแรกพี่เขาสั่งมันเป็นมือหมุนกลางผมลืมนะครับ แล้วก็ให้ใส่ขากัลวานา150ด้วยก็พอดีเลยมือหมุนกลางมันใส่ไม่ได้นะครับ150ก็เลยให้เปลี่ยนเป็นฝาหน้าไปเลยนะครับ นะครับก็ตอนนี้เหลืออะไรบ้างช่างใส่ถัง นี่นะครับถังระวังร่วงเลย ร่วงกูให้ขัดที่ทำสีใหม่ เขียวเลมอน
เลมอน
เอาละค้างหน้าไปไหนตัวเนี้ย
มันเป็นสองรู
อ๋อ โอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตอีกแป๊บนึงนะครับผมตอนนี้ก็ อย่างอื่นก็เรียบร้อยหมดแล้วนะครับท่อ เบิกใหม่ไปเลยนะครับก็เดี๋ยวพี่เขาไปเปลี่ยนเอานะครับเพราะมีท่อแต่งอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็ใส่ไปให้มันครบไปนะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ฝาเข้าเบาอะไรยกเบาหมดทุกอย่างนะ โอเค นะครับตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ สำหรับโอ้โหเฮ้ยสีแม่งแจ่มเลยว่ะนะดูในกล้องเป็นไง สีเลมอน
เงายันเนี่ย
แล้วก็นะครับเงาจันมะเลนะครับ 4.2 ตามสั่งนะครับ นี่นะครับก็ นี่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว ลองติดดิติดได้ไหมนะ ลองติดในบางเสียงนะครับอันนี้มีแคมนะครับควันมันจะไหลๆหน่อยนะครับรถแคมอย่าไปตกใจมันนะครับเพราะว่าไอ้พวกนี้มันเป็นเรื่องธรรมชาติช่างตองหมุนเครื่อง ไอ้เรื่องควันขาวเนี่ยนะครับ เพราะว่า บางทีมันอาจจะขาวมาจากลูกเบี้ยวเดินไฟแก่แล้วก็องศาแคมเปิดเยอะนะครับแบบนี้นะครับ
สะพาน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 
ต่อแล้วเอาผ้าจับเลย
คนเล่าเลย ว่าจะมูวัวป้าแต่เช้า
นี่นะควันขาวเลย นี่ควันขาวไหลเลย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวกระเบาก่อน อ่ะลองค่อยดึงนะ อันนี้เป็นขากำมะนา150นะครับ ค่อยนะ เอาดึงอีก อีก อีก เอาผ้าจับดิวะ แล้วก็ค่อยเอาสีค่อยตัดหน่อย ไปดูไฟดิแจ่มดีไหม เอ้ย ไฟเสียบไปเลยดิ โอ เคใช้ได้ ชักตองว่าไหม จับจะให้จับให้ดูแรงนะน้องไม่ใช่จับให้ดูไม่ดีอ่ะ อีก โอเค เป็นไงได้ไหม
ได้อะ
ได้ทุกคัน ก็ พี่เขาบอกว่าท่อเขามีแล้วนะครับก็เดี๋ยวอันนี้ก็ใส่ท่อเดิมไปก่อนนะครับ ก็เช็คโดยรวมแล้วก็โอเคนะครับอ่ะเดินเบาได้ไหม เฮ้หอบหลายอย่างยังวะ อ่ะพอ โอเคนะครับก็ถ้าเกิดใครสนใจ นะครับ อยากจะได้เครื่องนะครับหรืออยากจะได้ สเต็ปแบบไหนก็ทักมาเบอร์นี้นะครับ 087 312 7989 นะครับแล้วก็สำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ